สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากฝากฝั่งของทางด้าน รัสเซียนะครับโดยทางด้านเซอร์เกย์ลารอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียได้กล่าวนอกรอบการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่หรือว่า จี ทเวนตี้ ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียนะครับเกี่ยวกับสงครามในยูเครนซึ่งยืดเยื้อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทางด้านเซอร์เกย์ลารอฟบอกว่าปัญหาทั้งหมดนั้นอยู่ที่ฝ่ายยูเครนซึ่งไม่เพียงแต่ยังคงปฏิเสธการเจรจาแต่ทว่ายังกลับเดินหน้าสร้างเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้อีกด้วย ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่การทูตหมายเลขหนึ่งของรัสเซียก็กล่าวถึงการได้รับคำยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรจากทางด้านอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติว่า ทางด้านสหรัฐและสหภาพยุโรปยืนยันการเคลื่อนย้ายอุปสรรคที่หมายถึงการผ่อนคลายมาตรการการคว่ำบาตรต่อการส่งออกธัญพืชและก็ปุ๋ยของรัสเซียออกสู่ตลาดโลกซึ่ง แม้แต่อินโดนีเซียยืนกรานว่ากลุ่ม จี ทเวนตี้ คือการประชุมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่อย่างไรก็ตามสหรัฐและก็พันธมิตรตะวันตกยังคงพยายามผลักดันให้ที่ประชุมออกแถลงการประณามรัสเซียจากกรณีสงครามในยูเครนขณะที่ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ได้มีการเรียกร้องการถอดถอนรัฐบาล รัสเซียออกจากการเป็นสมาชิกกลุ่ม จี ทเวนตี้ ด้วยนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าเวทีการประชุมของกลุ่ม จี ทเวนตี้ นั้นกลายเป็นเวทีที่สหรัฐอเมริกานั้นฉกฉวยเอาเวทีนี้เนี่ยครับในการที่จะ พูดถึงเรื่องของรัสเซียเนี่ยครับแล้วก็กล่าวหารัสเซียโดยจริงๆแล้วเนี่ยครับทางด้านฝักฝั่งของโจโกวิโดโดประธานาธิบดีของอินโดนีเซียเองนั้นเนี่ยครับได้เปิดถ้อยแถลงการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่หรือว่า จี ทเวนตี้ ที่เกาะบาหลีเนื้อหาตอนหนึ่งนั้นก็บอกนะครับว่าสมาชิกต้องร่วมกันดำเนินการอย่างจริงจังเป็นรูปธรรมเพื่อป้องกันไม่ให้โลกนั้นต้องเผชิญกับสงครามเย็นรอบใหม่นะครับ ในขณะเดียวกันก็ความสมานฉันท์ระหว่างสมาชิกกลุ่ม จี ทเวนตี้ มีความสำคัญอย่างมากในเวลานี้เพื่อที่จะขับเคลื่อนกลไกการฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เป็นรูปธรรมในขณะที่โลกนั้นยังต้องเผชิญกับภาวะของสงครามนะครับ โจโกวิโดโดนั้นยังบอกนะครับว่าไม่ถอนการเชิญรัสเซียเข้าร่วมการประชุมกลุ่ม จี ทเวนตี้ ในครั้งนี้เพราะว่า ทางด้านเซอร์เกย์ลารอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียก็เข้าร่วมการประชุมแทนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแม้เผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักจากกลุ่มประเทศตะวันตกที่นำโดยสหรัฐและโจโกวิโดโดยังไม่ตอบรับการเรียกร้องของฝ่ายตะวันตกที่ต้องการออกแถลงการการประชุมครั้งนี้เนี่ยครับเพื่อประณามรัสเซียอย่างตรงไปตรงมานะครับซึ่งอย่างไรก็ตามนั้นรัฐบาลของอินโดนีเซียก็เชิญยูเครนเข้าร่วมการประชุมด้วยในฐานะแขกรับเชิญพิเศษซึ่งวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นก็มีการกล่าวถ้อยแถลงผ่าน ทางด้าน video conference นะครับเรียกร้องให้ยุติสงครามตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศและกฎบัตรสหประชาชาตินะครับนี่ก็กลายเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นในการประชุมกลุ่ม จี ทเวนตี้ ว่าท้ายที่สุดแล้วนั้นก็ผูกโยงลากโยงเอาสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเข้ามาเป็นประเด็นหนึ่งในการพูดคุยในที่ประชุมในวันนี้ครับ